เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ก็ไม่ทำตัวให้น่าเบื่อค่ะ
ใช่ครับ ก็ถ้ารู้ว่าทำตัวน่าเบื่อก็เลิกทำซะ เนาะก็จะได้ใช้ชีวิต
อยู่ด้วยกัน
ถูกต้อง
ไม่เสียเวลา ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเวลามีปัญหาเราก็จะแบบพยายามถามตัวเองว่าอะไรสำคัญสุดสำหรับเรา
สิ่งที่สำคัญก็คือคนที่อยู่ตรงหน้านะครับ รูปเหลืออีกเยอะไหมคะ
ลงได้อีกสามปีเลยค่ะ
เยอะมากอ่ะ นี่ยังไม่ได้กลับไปล้างฟิล์มเลยนะ อยากเห็นปะล่ะ
เออ
เฮ้ย
เตรียมมากี่ชุดคะ
เตรียมมาเยอะมากครับ แต่ไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนใหญ่ลงน้ำ
กินเยอะมาก เยอะมากๆที่สุดเลยกินสามมื้อครบเลยจ้า จริงๆก็ไม่ใช่เรานะคะ เราแค่บอกพี่ลี่นะคะอนามันแพชชั่นนะคะ แล้วก็พี่ลี่ก็เป็นคนจัดการให้ทุกอย่างเลย
น่ารักมากๆเลย ดีทุกที่เลย
ใช่แล้ว
ขอบคุณมากนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะอัดคลิป เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูนะ แต่ว่า <laughs> ที่ประทับใจที่สุดคือที่ท่าเรือ นี่คือฮีโร่ของเขา ก็ทริปนี้เนาะเราขับรถมาค่ะ เราไม่ได้นั่งเครื่อง
ใช่ ยาวไกลมากเลย ก็มาที่สมุยแล้วก็ไปเกาะเต่านะ แล้วก็นั่งเรือกลับมาที่พะงันนะครับผมก็
ใช่ อยู่ที่พะงัน เราสองคนต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาเล่นตอบคำถามแปดคำถามกับเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะฮะ
ไม่ต้องสวัสดีคุณผู้ชมเลย เรากำลังไปรับพี่อิดเราจะไปต่างจังหวัด เราจะไปจังหวัดอะไร เราจะไปกาญจนบุรี
สวัสดีครับ
ไม่ต้องสวัสดี
ไม่
เพราะว่าไม่อยากให้
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะฮะ
ไม่ต้องสวัสดีคุณผู้ชมเลย เรากำลังไปรับพี่อิดเราจะไปต่างจังหวัด เราจะไปจังหวัดอะไร เราจะไปกาญจนบุรี
สวัสดีครับ
ไม่ต้องสวัสดี
ไม่
เพราะว่าไม่อยากให้